ลมคือแฮงแท้น้อ บาดนี้ฝนสิตกแล้วน้อจ้าพี่น้องจ้า ถนนซับฝนจะมาแล้วนะคะ มืดฝนมาแล้วเด้อค่ะ ว้าว กุลธิดาจะออกไปซื้อข้าวทันไหมเนี่ย ลมแฮงจ้าพี่น้อง ลมแฮงแฮง ลมแฮง ลมแฮง มองมุมบนเนาะค่ะ กุลธิดาเพิ่งเลิกงานยังอยู่บนตึกเนาะค่ะ กำลังจะลงไปแล้วเนาะค่ะ กำลังจะลงไปแล้วก็ขอเก็บภาพยามฝนจะมา ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชมด้วยเนาะค่ะ ต้นไม้ลมแฮงเนาะจ้า มึงเนี่ย กุลธิดาเก็บภาพหน้าต่างเนาะค่ะ ลมแฮงแฮง ฝนกำลังจะมานะคะ ได้ชมบ้างเนาะค่ะ ลมแฮงเนาะค่ะ ฝนจะมาหมู่นกกาก็บินกลับคอนกลับรังเนาะค่ะ ก้อนเมฆก้อนขี้ฝ้า ก้อนขี้ฝ้าไหลไปนำลมเนาะค่ะ ลมแฮงหลายมึงเนี่ย ลมแฮงหลายจักสิตกบ่บุนี่ ก้อนขี้ฝ้าไหลไปนำลมหมดแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ กุลธิดาสาวดอกหญ้าในป่าปูนนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศยามเวลาฝนจะมาเนาะค่ะ ลมแฮง กุลธิดาก็ฟ้าวอยู่ค่ะ สิออกไปซื้อข้าวทันบ่บุ เทิงอยากสิเก็บภาพเนาะค่ะ อยากจะเก็บภาพบรรยากาศเนาะค่ะ เก็บภาพบรรยากาศที่ไม่ได้มีให้เห็นทุกวัน ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยนักเนาะค่ะ ก็เก็บมาฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ เลิกงานเนาะค่ะ มันอยู่บ้าน อยู่บ้านท่งไฮ่ท่งนาก็ฟ้าวเข้าเมือบ้านแล้วเนาะจ้า อยู่กรุงเทพฯก็คือกันล่ะจ้า เวลาเลิกงานเนาะค่ะ เวลาเลิกงานผู้คนก็รีบเดินทางกลับบ้านเนาะจ้า สัญจรไปมา รถก็น่าจะติดแล้วเนาะค่ะ ถ้าไปดูที่ถนนเนาะค่ะ กุลธิดาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมบรรยากาศยามฝนจะมาด้วยกันนะคะ